สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา cover เพลง กับพี่ศรีวิชัยแล้วก็เนตรมานพครับ <laughs> เพลงลมเพลงลมเพลงลมมามาพี่ ตรงโอเค ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าพา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุก คำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุก วันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง จบแล้วครับ
เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ